สมัยพุทธกาล มีเจ้าผู้ครองแคว้น ชื่อเจ้าปายาสิ ทรงเคยมีทิฏฐิว่า โลกหน้าไม่มี ผลกรรมไม่มี แต่ภายหลังได้ฟังธรรมและเปลี่ยนความเห็น หันมาทำทานช่วยผู้คน พระองค์โปรดให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทาง วณิพก และยาจก แต่ว่าของที่ทรงให้มักเป็นของหยาบ เช่น ปลายข้าวกับน้ำผักดอง ผ้าทอหยาบมีปมๆ แล้วพระองค์มักไม่ทรงทำด้วยพระหัตถ์เอง แต่มอบหมายให้ผู้อื่นจัดการ ผู้ที่ทำหน้าที่แจกทานแทนพระองค์ คืออุตตรมาณพ ผู้เป็นเจ้าหน้าที่แจกทาน เมื่ออุตตรมาณพให้ทาน เขาอุทิศความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าร่วมกับเจ้าปายาสิในโลกนี้เท่านั้น อย่าได้ร่วมกันในโลกหน้าเลย เจ้าปายาสิทราบจึงสงสัยและถามเหตุผล อุตตรมาณพตอบอย่างจริงใจว่า ของที่พระองค์ให้เป็นของที่พระองค์เองไม่ประสงค์จะใช้ เขาจึงไม่ปรารถนาอยู่ร่วมด้วยในโลกหน้า เจ้าปายาสิจึงทรงเปลี่ยนแนว ให้ตั้งทานเป็นอาหารและผ้าที่พระองค์ใช้เองจริงๆ และสั่งให้อุตตรมาณพเริ่มแจกสิ่งแบบที่พระองค์บริโภคและสวม แต่แม้จะเปลี่ยน สิ่งสำคัญคือวิธีให้ เจ้าปายาสิยังให้ทานโดยไม่เคารพ ไม่ได้ให้ด้วยพระหัตถ์ของตนเอง และไม่ให้ด้วยความนอบน้อม ให้แบบทิ้งๆ ขว้างๆ ผลแห่งทานก็ย่อมต่างไป เมื่อเจ้าปายาสิสิ้นพระชนม์ เจ้าปายาสิได้ไปเป็นเทวบุตรชั้นจาตุมหาราชิกา ได้วิมานชื่อเสรีสกะ แต่วิมานนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดเลย
ในเวลาต่อมา พระควัมปติเถระ พระเถระผู้เป็นพระอรหันต์
และมีฤทธิ์ได้ไปยังเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกา และไปพักกลางวันที่วิมานเสรีสกะ ได้พบกับปายาสิเทวบุตร ได้พูดคุยกัน เพราะใครๆ ต่างก็รู้ว่าเจ้าปายาสิเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณยนต์ชัยไล จาตุรทิศและครอบครัว ผู้สปอนเซอร์หลักสนับสนุนการทำคลิปธรรมะ เผยแผ่เป็นธรรมทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ติดตาม EP ต่อไปได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ คลิปเต็มลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะคะ ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ